เป็นเจ้าของสวนนะ มีนิดเดียวแค่50ไร่ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเลยนะ คุณแม่ก่อนนะ แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจตอนเริ่มแรกก็ไม่ได้มี พื้นฐานในการปลูกทุเรียนมาก่อน แต่ว่าก็ทำธุรกิจ อะไร เชียงกงอะไรมือสอง แล้วในทุกปีจะต้องมี คือเพื่อนๆเราช่วงที่ฤดูกาลของทุเรียนหลงลับแลออก ก็จะต้องมีงบประมาณในการซื้อทุเรียนฝากเพื่อนสายงานเดียวกัน ไม่ต่ำกว่า3-4 หมื่นบาทในนี้ก็เลยว่าอะ ถ้าเรา จะลองซื้อสวน น้อยๆลองทำเล่นๆดูมันจะเป็นยังไง ค่ะ พอสักพักก็เล่นๆไปเล่นมาก็ถึง50ไร่ถึงตอนนี้ค่ะ
โอเค นี่เหรอแรงบันดาลใจ หลังจากเรียนจบแล้วอ่ะ ธันวานึกยังไงถึงมาทำสวน
ก็อยากจะช่วยคุณแม่ในการทำงานค่ะก็เลยเข้าสวนกับแม่ ใช่ลองทำดู
แล้ว
จนตอนนี้ก็ได้มาขายทุเรียนแบบเปิดเพจเป็นหลักในการส่งออกทุเรียนเนี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้สามารถคอนแทคได้ใช่ไหมเราส่งไป
คอนแทคได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจริงๆเนี่ยนะรายการทั่วไทยบายโกดำเนี่ยแนะนำให้มาถึงสวน
ค่ะ
เพราะว่ามาถึงสวนจะได้อรรถรส จะได้ธรรมชาติ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าที่สวนคุณนี่มีธรรมชาติที่ดีมาก
ค่ะ
เพราะว่าทุเรียนเนี่ยนะที่มันอุดมสมบูรณ์หนึ่ง คุณรักมัน
ใช่ค่ะ
เนี่ยกอดทุเรียนทุกวันใช่ไหมเนี่ยชอบ
ใช่แล้วเราต้องแบบผูก
ดูแววตาก็รู้นะว่าพี่ชอบทุเรียน ถูกไหมฮะ เพราะว่า ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรถ้าเราไม่เอาใจใส่ไปไม่มีทาง
ใช่ใช่ต้องออกจากใจก่อนถ้าใจรักแล้วทุกสิ่งจะทำออกมาได้ดี
ถูกต้อง ถ้าใจรักก็ทุกอย่างก็ผ่านถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ผมเคยเจอสวนทุเรียนร้องเพลงให้ทุเรียนฟัง ของคุณทำไงเทคนิคมันต้องมีเทคนิคบ้าง
ถ้าถามเทคนิคที่นี่ส่วนมากก็ไม่ร้องถ้าร้องเองทุเรียนคงแบบโดดสละลงมาเปิดเพลงค่ะ เปิดเงี้ยแล้วมันอยู่ข้างบนเนาะมันจะดังนั่นแถวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะอยู่กับมันบางทีแบบดอกมันบาน4-5 ทุ่มยังเดินเล่นเขี่ยดอกเล่นอะไรเงี้ยว่าเออเดินดูว่ามันเป็นยังไง มันผิดปกติตรงไหนเราจะ สามารถดูแลแก้ไขมันได้ยังไงด้วยวิธีที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด
อืม
เพราะว่าเรากินเองด้วย ส่งให้น้องให้ลูกให้หลานเรากินอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นดอกทุเรียนสวนเราอ่ะอย่างธันวาจะชอบกินดอกทุเรียนทอดมาก
อืม อืม
ก็อาจจะทำยังไงถ้าเราพ่นยาไปดอกทุเรียนเราจะไม่สามารถกินได้
ค่ะ
แล้วก็อ้าวธันวาพูดต่อ
อ่ะหนูถือนะถือทุเรียนเลยนะ
ยิ้มยิ้มกับมันทำตาหวานกับมันอะใกล้ๆหน่อยมันไม่กัดหรอก
เออ
แล้วตอนนี้เริ่มรัก สวนทุเรียนถูกไหมธันวา
ใช่ค่ะเริ่มรักเพราะว่ามันทำเงินได้
อ๋อไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรเลยเหรอ
ก็มันเป็นธุรกิจครอบครัว
เอาเชิญชวนมาสวนดีกว่าอ่ะ เพราะสวนเนี่ยมีโอโซนแจกใครมาถึงสวนมีโอโซนแจกฟรี
ใช่ค่ะแล้วก็สิ่งที่พิเศษสำหรับสวนของธันวาก็คือสวนเรามันจะเป็นเชิงแบบว่า เกษตรอินทรีย์อะค่ะแล้วก็ของเราจะให้ลูกค้าค่ะสามารถตัดอย่างสมมุติลูกนี้แก่แล้วลูกค้าสามารถตัดชั่งกิโลทานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่เหมือนส่วนใหญ่สวนอื่นเขาจะแบบว่ารับจากสวนอื่นเข้ามาขายแบบนี้แต่สวนเราไม่ใช่ค่ะ
ของเราถือว่าไม่มีพ่อค้าคนกลาง
ใช่ค่ะ
ราคาจึงถูก
ค่ะ
แต่ก็แล้วก็เรื่องทุเรียนเนื้อแห้งมาก
ค่ะ
เนื้อแห้งไส้ไม่ซึม ส่วนสาเหตุนั้นก็คือปลูกบนยอดเขา
ค่ะ
มีกลิ่นโอโซน นะมีธรรมชาติมีฝนตกตลอด น้ำฝนเนี่ยถือว่าเป็นน้ำทิพย์ชโลมทุเรียนได้ดีมากนะครับ
ค่ะ
นะนี่คือแรงบันดาลใจเจ้าของสวนนะไม่ใช่มีแค่ทุเรียนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ยังมีอะไรอีก
มีผลไม้ คือบ้านเราก็เป็นครอบครัวใหญ่ หลานคนนี้ชอบกินมังคุด คนนี้ชอบกินเงาะ คนนี้ชอบกินส้มอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะปลูกทุกอย่างที่คนในครอบครัวเรากิน
อ้าวงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ค่ะ
นะฮะ นี่นะครับวันนี้เรามาเจอแล้วหลินนะครับหลินอำเภอลับแลโอ้เนื้อสวยมากนะครับนี่เจ้าของนี่นะครับเจ้าของ เป็นเด็กสาวโอ้โหแต่สุดยอดนะน้ำใจเพราะอะไรรู้ไหมเขายอมไม่ทำงานบริษัทแต่เข้าสวนช่วยพ่อกับแม่ทำสวน และที่ข่าวดีมากรู้ป่ะเจ้าของสวนไม่กินทุเรียน เป็นความลับห้ามบอกใครนะครับเนี่ยนะครับ โอ้โหเขาแพงจะตายโลตั้ง400 500แต่ธันวาบอกไม่กิน ตลกมาก